Hi students, good afternoon นะคะ สวัสดีตอนบ่ายนักเรียนป .6 ทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะยังอยู่ในเรื่องของ past simple tense อยู่นะ อาจจะมีความยาวนานดูเล็กน้อยนะจ๊ะ โอเค คลิปนี้เป็นคลิปที่ทำแบบสดๆร้อนๆมากครูเพิ่งอัดเมื่อตอนเที่ยงวันนี้เองนะจ๊ะ ก็คือรอบที่แล้วเราก็ทำเป็นปฏิเสธอะไรกันมาเรียบร้อยใส่ตัว didn't หรือ didn't เข้ามาเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เรามาดูในอีกกรณีหนึ่งของประโยคที่อยู่ในรูป past ที่มันมีตัว verb to be อะค่ะ verb to be verb to be ชื่อต้นของมันเนี่ยเขาเรียกว่าชื่อแรกร่างแยกของเอ้ยร่างแรกไม่ใช่ร่างแยก ตัวร่างแรกของมันเนี่ยร่างต้นเนี่ยมันคือ be ใช่ไหม แล้วพอมันมาอยู่ในรูปของ present sim present sim เจ้า be เนี่ยมันก็กลายร่างเป็น is am are ทีนี้พอนางอยู่ในรูปของอดีตเหล่านาง is am are ตรงนั้นก็จะกลายเป็น was กับ were ใช่แล้วค่ะ ช่องที่สองของ verb to be คือ was กับ were was กับ were ใช้ต่างกันยังไง หลายคนน่าจะพอจำได้ was เราใช้กับประธาน he she it แล้วก็ I ค่ะ ก็คือแล้วก็ประธานเอกพจน์ทั้งหลายแหล่ของที่มีอย่างเดียวคน คนเดียวนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกเมื่อกี้คือประธาน I he she แล้วก็ it อันเนี้ยใช้กับ was ค่ะ ส่วนต่อมานะคะก็คือตัว were were นะคะ were ใช้กับประธาน you we they you we they แล้วก็ประธานพหูพจน์ทั้งหลายแหล่นะจ๊ะ ทีนี้สิ่งที่เรามักจะผิดกันบ่อยๆเลยก็คือเราอย่าลืมเรื่อง this that these แล้วก็ those เราเคยเรียนเรื่องนี้ตั้งแต่ป .2 แหละครูจำได้ this แปลว่านี้ของอย่างเดียวนะคะนี้ ส่วน these คือเหล่านี้หมายความว่าของหลาย ๆ อย่างที่มันอยู่ใกล้ๆอะนะ ทีนี้มาที่ that ค่ะ that คือของอย่างเดียวที่อยู่ไกลออกไปหน่อย ส่วน those ก็คือแปลว่าเหล่านั้นก็คือของที่แบบอยู่ตรงนั้นน่ะนั้นน่ะ ของหลายอย่างที่มันอยู่ไกลออกไปนิดนึงนะคะ แล้วก็จะใช้ those ทีนี้เราต้องใช้ให้ถูก this ของอย่างเดียวอยู่ใกล้ใช้กับ was ส่วน these ของเหล่านั้นคือหลายอย่างอยู่ไกลก็ต้องใช้กับ were that ก็เหมือนกัน that ของอย่างเดียวก็คือใช้กับ was ส่วน those ก็ต้องใช้กับ were ตรงนี้อย่าพลาดนะคะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ปกติก็คือ was กับ were หรือ verb to be เนี่ยคำแปลของมันก็คือเป็นอยู่คือใช่ไหม แปลได้ทั้ง 3 อย่างเลยพี่เขามีความแบบว่า ฉันแปลได้ถึง 3 อย่าง เออ สุดยอดอเนกประสงค์ อ่ะทีนี้เรามาดูโจทย์กัน จดโจทย์จ้า โอเค หยิบ slate ดินสอขึ้นมานะคะ ข้อที่ 1 capital I แล้วก็เว้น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 ไว้นะ ใส่ 36 ไว้ก่อนก็ได้ค่ะ capital I จุด36 สองครั้ง A student last year ฉันเป็นนักเรียนเมื่อปีที่แล้ว I จุดจุดจุดนะคะ จุดตรงจุดจุดจุดนี่ใส่ 36 ไป 3 ครั้งนะวรรคหนึ่งช่อง A ค่ะวรรคหนึ่งช่อง S T U D E N นั่นแหละแล้วก็ T student วรรคหนึ่งช่องค่ะ L A S T last วรรคหนึ่งช่องค่ะ Y E A R แล้วก็ full stop I จุดจุดจุด a student last year ฉันจุดจุดจุดนักเรียนเมื่อปีที่แล้ว ต่อมาข้อที่ 2 ค่ะ capital Y O U เสร็จแล้วนะคะจุด36ไป 3 ทีค่ะวรรคหนึ่งช่อง A วรรคหนึ่งช่อง L A Z Y Z นะคะ Z ก็คือตัว Z นั่นแหละ L A Z Y วรรคหนึ่งช่องค่ะ B O Y boy วรรคหนึ่งช่องค่ะ I N ค่ะ อ่านว่า in วรรคหนึ่งช่องค่ะ T H E the วรรคหนึ่งช่องค่ะ P P P A S T past แล้วก็ full stop ค่ะ You จุดจุดจุด a lazy boy in the past คุณเป็นเด็กดื้อในอดีตนะคะ You ใช้กับ was หรือ were ใส่หมายครูนะ ข้อที่ 3 ค่ะ capital S H E T จุดจุดจุด A T at วรรคหนึ่งช่องค่ะ S C H O O L school วรรคหนึ่งช่องค่ะ I N in วรรคหนึ่งช่องค่ะ T H E the วรรคหนึ่งช่องค่ะ M O R N I N G full stop ค่ะ She จุดจุด at school in the morning เธอจุดจุดจุดที่โรงเรียนในตอนเช้า ต่อมาข้อที่ 4 ค่ะ capital H E he แล้วก็36 36 36 ค่ะ จุดจุดจุดนั่นแหละ วรรคหนึ่งช่อง A N G R Y angry วรรคหนึ่งช่องค่ะ L A S T last วรรคหนึ่งช่องค่ะ N I G H T full stop He จุดจุดจุด angry last night angry แปลว่าโกรธค่ะ เขาโกรธเมื่อคืนนี้ค่ะตัว is am are หรือ was were ตรงนี้นะคะ นอกจากว่าจะแปลว่าเป็นอยู่คือเนี่ย มันก็จะใช้กับการอธิบายแบบ เขาเรียกตรงเนี้ยว่ามันเป็น adjective อะเนาะ ก็คืออธิบายว่าแบบรู้สึกโกรธอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวตรงนี้เราจะพูดถึงอีกทีหนึ่ง ข้อ 5 ค่ะ capital T H E S E these แล้วก็จุดจุดจุดค่ะ จุด36นะ วรรคหนึ่งช่อง M Y my วรรคหนึ่งช่องค่ะ F A V O R I T E favorite วรรคหนึ่งช่องค่ะ S H I R T shirt แล้วก็ full stop ค่ะ ต่อมาข้อที่ 6 ค่ะ capital P O O N ปูนค่ะอ้อลืมแปลข้อ 5 this จุดจุดจุด my favorite shirt ก็แปลว่าพวกเนี้ยค่ะ มันเป็นเสื้อเชิ้ตตัวโปรดของฉันเมื่อในอดีตนะ เพราะว่าเป็น was กับ were เข้าไปใส่คือในอดีตเสื้อพวกนี้นะจ๊ะมันเคยเป็นเสื้อตัวโปรดของฉัน แบบนี้นะคะ ดูดีว่า this ใช้ was หรือ this ใช้ were ค่ะ ต่อไปข้อที่ 6 อีกรอบหนึ่งนะ capital P O O N ปูน แล้วก็จุดๆค่ะ วรรคหนึ่งช่อง V E R Y very วรรคหนึ่งช่องค่ะ hungry hungry วรรคหนึ่งช่องค่ะ last last วรรคหนึ่งช่องค่ะ n I g s t night full stop ค่ะ ปูนจุดจุดจุด very hungry last night ปูนหิวมากเลยเมื่อคืนนี้ค่ะ ปูนคนเดียวใช้ was หรือ were จ้าใส่มานะ ใส่แทนจุดๆๆไปเลยนะคะ ต่อไปข้อที่ 7 ค่ะ capital K A R N การวรรคหนึ่งช่อง A N D วรรคหนึ่งช่องค่ะ U S us วรรคหนึ่งช่องค่ะจุดจุดจุดวรรคหนึ่งช่องค่ะ I N วรรคหนึ่งช่อง T H E the วรรคหนึ่งช่องค่ะ F O R E S T forest วรรคหนึ่งช่องค่ะ Y E S T E R D A Y full stop ค่ะ การ and us จุดจุดจุด in the forest yesterday การกับ us เนี่ยอยู่ในป่าเมื่อวานนี้ เวลาทำนะคะก็คือหลังจากที่เราลอกโจทย์เสร็จแล้วเนี่ย ให้เราเอา was กับ were นะคะ เข้ามาใส่แทนจุดๆๆได้เลยค่ะ อันนี้ครูไม่บังคับนะคะว่าเราอาจจะใส่ was หรือ were ไปเลยก็ได้ หรือว่าใครจะลอกโจทย์ก่อนแล้วค่อยมาใส่ was กับ were ทีหลังก็ได้ ครูจะตรวจนะคะว่าใส่ was กับ were ถูกที่ถูกทางไหม เท่านั้นแหละ อันไหนควรใช้ was แล้วก็อันไหนควรที่จะใช้ were ทั้งหมด 7 ข้อค่ะ โอเคนะ ส่งครูมาใครที่ไม่สะดวกถ่ายภาพอัดเสียง มาให้ครูได้เลยเหมือนนุกนะ เช่นข้อ 1 I was a student last year ค่ะครูกิฟต์แบบนี้ได้นะจ๊ะ โอเค ตามนี้นะจ๊ะ See you later alligator จ้า เอากดปิดตรงไหนอ่ะ